สวัสดีครับผม เจอกันอีกครั้งครับผมอำนาจโซล่าเซลล์ครับผมวันนี้มีโอกาสได้มาติดตั้งโซล่าเซลล์เนี่ยที่อำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรครับผม วันนี้ก็มาในระบบดูดน้ำบาดาลอ่ะโดยใช้พลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยดูด ใช้ปั๊มสามแรงสามนิ้วแผงเก้าแผง อันนี้เจ้าของเดิมเขาก็มี submerse อยู่แล้วเป็น submerse เอ ซี สามแรงม้า สองพันสองร้อย วัตต์ และหลายท่านยังไม่รู้เนาะว่า submerse ไฟฟ้าเนี่ยสามารถใช้กับโซล่าเซลล์ได้ครับผมเมื่อก่อนก็รู้ก็รู้กันอยู่แต่ว่าค่าใช้จ่ายมันสูงครับผมแต่ตอนนี้นะครับผมแจ้งเตือนถึง เอฟ ซี ทุกท่านหลักหมื่นสามารถใช้ไฟฟ้า submerse ไฟฟ้าได้คือสามแรงครับผมแบบนี้เลยครับผมเดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆว่าสเปคเป็นแบบไหน ครับผมอันนี้จะเป็นอินเวอร์เตอร์ปั๊มน้ำตัวนี้ผมใช้ของ A Series สามแรง สองพันสองร้อย วัตต์ อ่าสามารถดึงไฟฟ้าเข้าร่วมได้ครับผมตัวนี้ทำงานได้ดีครับผมทนด้วยมาตรฐานด้วยบริษัทอยู่ในไทยรับประกันสองปีตัวนี้บริษัทรับประกันเราสองปีนะครับผมมีปัญหาเขาจะซ่อมให้เราดูแลเราเลยสำหรับอินเวอร์เตอร์ตัวนี้แพงหน่อยแต่ว่าได้การรับประกันที่ดีครับผมตัวนี้ ครับผมส่วนโครงสร้างเนี่ยผมจะทำให้มาตรฐานแบบนี้เนี่ย ใช้เหล็กกล่องกัมมันไนหน้าสี่ออกเหล็กมาตรฐานครับผมเนี่ย ไม่ต้องห่วงเรื่องคุณภาพของทีมงานอำนาจโซล่าเซลล์มีทีมงานที่พร้อมมีบุคลากรที่พร้อมพร้อมให้บริการท่านถึงมันจะแพงนิดหน่อย แต่เราจะได้รับการการประกันที่ดีและอ่าถูกต้องตาม ตามการทำงานเนาะอ่าอย่างแผงเนี่ยผมใช้เป็นแผงมูลเลอร์อ่าโมโนมูลเลอร์อ่าตัวนี้นะครับผม อ่ามองไม่เห็นครับผมโมโนมูลเลอร์เอามองเห็นไกลๆหน่อยโมโนมูลเลอร์ สี่ร้อยยี่สิบ วัตต์ตัวนี้เก้าแผงครับผมขับปั๊มน้ำสามแรงปั๊มน้ำเนี่ยเป็นเจ้าของเดิมเขามีอยู่แล้วนะครับผมเป็น submerse สามแรงของไฟฟ้าแต่เราจะมาทำโซล่าเซลล์ก็หาอย่างตัวนี้ฝนตกก็ปั๊มก็ทำงานนะแต่น้ำไม่ไหลเพราะว่าวันนี้ฝนมันตกถ้าระบบ เอ ซี เนี่ย มันจะแตกต่างจาก ดี ซี ยังไงก็ตรงก็ตรงที่เมื่อว่าเวลาไม่มีแสงความเข้มของแสงเนี่ยมันจะไม่ทำงานได้เหมือนระบบ ดี ซี ครับผมอย่างอันนี้เจ้าของก็ซื้อมาแล้วเขาอยากจะทำหาก็ก็จัดให้ครับผมก็ถือว่าแดดมีน้ำไหลก็ถือว่าประหยัดค่าไฟลงไปได้เยอะครับผม อันนี้ผมมาทำให้เสร็จแบบนี้เลย ครับผม อันนี้ก็เป็นบรรดาผู้ว่าจ้างผมเนาะพี่คนนู้นอันนี้ก็เป็นลูกค้าที่จะรอรอต่อไปเนาะพี่เนาะ รอเจ้าต่อไปเนาะ ครับผมเนี่ยเขาบอกว่าช่างปากดีกินเบียร์ก็เก่งว่ะจ้างซะเลยว่ะโมโหว่ะ ครับผมทีมงานผมไม่ต้องห่วงมีทีมงานไว้บริการท่านสามสิบชีวิตนะครับผมอำนาจโซล่าเซลล์เจ้าของเจ้าของเหมือนเมานะเจ้าของเหมือนคนเมาแต่ว่าลูกน้องไม่เมาเด้เมาแต่เจ้าของก็พอ ครับผมรับประกันสองปีครับมีปัญหาผมจะวิ่งดูแลท่านถึงกระไดบ้านเลย ไม่ต้องห่วงครับเรื่องศักยภาพหรือเรื่องคุณภาพการความรู้การติดตั้งทุกอย่างครับผมเต็มร้อยอายุการใช้งานสิบปี อายุการงานผมเนี่ยสิบปีครับผมรับประกันทำมานานมากครับผมอันนี้เดี๋ยวพาไปสัมภาษณ์เจ้าของแกหน่อย ครับผมเนี่ยมาทำความรู้จักกับพี่เจ้าของแกหน่อย สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับผมอยู่ที่ไหนแจ้ง เอฟ ซี ได้
อ๋ออยู่ที่ท่าเสาอำเภอโพเลจังหวัดพิจิตรฮะ
ครับผมเป็นไงถึงได้เรียกช่างอำนาจโซลาร์เซลล์ลองเล่าเขาหน่อยเอาจากใจจากใจจากใจเอาจากใจเลย จากใจ
ก็อยู่ที่การรับประกันฮะ
ครับผมเนาะ
เออรับประกันแล้วก็ดูแลเรา ทุกด้าน
ทุกด้านเนาะไม่ต้องห่วงครับผม
เออรับประกัน ใช่ใช่
ติดตามตัวผมมานานยัง
ก็หลายหลายเดือนแล้วฮะ
หลายเดือนแล้วเนาะ อย่าง YouTube ผมก็ลงมาเรื่อยมานานแล้วเป็นปีแล้วเนาะ
จริงๆหลายเดือน อืมหลายเดือนยังไม่ไม่ถึงปีครับ
ถึงปียัง ไม่ถึงปีเนาะติดตามก็ดูคำพูดคำจาก็น่าจะใช้ได้เนาะ ครับผมลูกทุ่งลูกทุ่งเขาเรียกว่าลูกทุ่ง
ใช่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 
อันนี้พี่ซื้อปั๊ม submerse ไว้อยู่แล้วเนาะ
ครับครับครับ
นี่แกซื้อ submerse สามแรงไว้อยู่แล้วครับผมตัวนี้ก็มาทำโซล่าเซลล์เข้าหา ก็ถือว่าราคาไม่แพงเนาะพี่เนาะผมก็ทำของพี่เนาะ
ครับครับ
เอาบอกราคาเขาหน่อยผมทำอยู่เท่าไหร่
ก็อยู่ในกะประมาณถ้าถ้าตอนนั้นจริงก็ประมาณเจ็ดหมื่นกว่าบาท
เจ็ดหมื่นกว่าบาท
ครับผม
ครับผมอันนี้แกซื้อปั๊มเองนะครับผมเนี่ยอันนี้ปั๊มของแกเอง อ่าเราก็เห็นอกเห็นใจชาวนาชาวสวนเนาะเดี๋ยวน้ำท่วมเดี๋ยวแล้ง คุยได้ครับผมเนี่ยคุยง่าย คุยง่ายครับผมคุยถูกใจผมก็ช่วยทำฟรีแบบนี้ครับผมเนี่ย มาช่วยทำเหมือนกับมา มาใหญ่ๆนะเนาะ ครับผมเนี่ยทีมงานผมพร้อมแบบนี้เลยครับผมโครงสร้างการทำมาตรฐาน ไม่ต้องห่วง เนี่ยมีช่างบูมคนหล่อของผม นี่ช่างน้อยครับผมนน มาตรฐานครับผมเนี่ยเวลาท่านเสียท่านไหนเราดูแลท่านได้รับประกันสองปีเอาพี่ฝากบอกเบอร์โทรเขาหน่อย
อ่ะศูนย์แปดเจ็ดเก้าสี่สามห้าเก้าศูนย์หก
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกใหม่บอกใหม่เดี๋ยวเดี๋ยว
แปดเจ็ด
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่าบอกใหม่อีกครั้ง
ศูนย์แปดเจ็ดเก้าสี่สามห้าเก้าศูนย์หก
เก้าศูนย์หก
ครับ
ครับผมเนี่ยใครอยากโทรมาสอบถามมาได้นะครับผมเนี่ยอยู่ที่บ้านว่าวังตะด้วง
อยู่วังตะด้วง
วังตะด้วงอำเภอท่าเสา
ตำบลตำบลท่าเสาฮะ
ตำบลท่าเสาอำเภอโพธิ์ทะเล
ทะเล
พิจิตรครับผมอยากมามาดูงานได้นะครับผมเนี่ยอยากมาดูความแรงของน้ำหรือว่าอยากมาดู
อ่าพิจิตร
การทำงานของช่างมาได้เลยครับผมเนี่ย แพงหน่อยแต่ท่านจะได้การรับประกันที่มาตรฐานแบบแบบทีมงานพวกนี้ครับผม ครับผมอย่างอำนาจโซล่าเซลล์ก็เหมือนเดิมนะครับผมฝากกดติดตามเด้อตอนฝากกดติดตามจะพูดเป็นโคราช ฝากกดติดตามช่องอำนาจโซล่าเซลล์ครับผมเนี่ย มีแต่ความจริงใจให้ท่านมีแต่ความรู้ดีๆให้ท่านครับผมไม่มีหมกเม็ดไม่มี ไม่มีอ้ำอึ้งครับผมทุกวันนี้ติดตั้งโซล่าเซลล์เนี่ย ทุกวันนี้ช่างไม่ค่อยอยากบอกราคาลงคลิปนะครับอ่าทำแรกๆเนี่ยบอกกันดีแท้ๆครับผมราคาทำไปทำมาราคาไม่อยากบอกแล้ว ครับจากทำถูกก็อ้ำอึ้งแล้วไม่บอกแล้วอย่างผมนี่ทำแพงผมบอกเลยมันทำแพงตลอดตั้งแต่ผมเริ่มทำโซล่าเซลล์ลงคลิปลงวิดีโอเนี่ยผมก็บอกว่าของผมแพงนะ ทุกวันนี้ผมก็ยังทำแพงเหมือนเดิม ไม่คิดจะทำถูกเลยถามว่าทำถูกอยู่ไม่ได้ อยากได้ถูกก็ต้องจ้างช่างคนหนึ่งครับผมอย่างของผมเนี่ยทีมงานลูกน้องมาตรฐานครับผมการดูแลท่านไม่ต้องกลัวครับผม วิ่งทำคนเดียววิ่งดูแลไม่ไหวแล้วครับผมเวลาขายเยอะๆขายทั่วประเทศไทยเนี่ย วิ่งไปไหนก็ต้องเห็นช่างอำนาจไปไหนก็ต้องเห็นช่างอำนาจนี่เป็นไปไม่ได้หรอกครับผมไปหาไม่ได้หรอก ถึงเวลามันเสียแน่ครับผมโซล่าเซลล์ไม่ต้องห่วงจุกจิกครับผม ครับผมเหมือนเดิมก็ฝากกดติดตามกดให้กำลังใจกันด้วยครับผม กับคนกับคนที่ตั้งใจจะถ่ายทอด บางทีอาจจะพูดไม่เพราะพูดไม่หวานเหมือนสันติดวงสว่างแต่ว่าก็คบได้ครับผมแน่นอน อันนี้เบอร์โทรผมเนี่ยครับผม ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า หกนะครับผมเบอร์โทรประจำบริษัทผมร้านผมครับผม อย่างคลิปนี้สวัสดีครับผม